โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Epic Raft นะครับเป็น part ที่สี่ครับผม อ่าสำหรับคนที่มาใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปหน่อยนะครับผมเออ <laughs> ใน part นี้อุ้ยเกือบไปละ <laughs> ใน part นี้นะครับผมจะไปสำรวจเกาะนะครับซึ่งเกาะใหม่ที่ผมอ่าจะไปสำรวจเนี่ยชื่อเกาะอ่ากระดูกนะครับซึ่งระดับความอันตรายมันเนี่ยสุดยอดนะครับดูดูดูชื่อมันแล้วก็ติ๊กเข้าไปนะครับระดับความอันตรายก็ขึ้นว่าอันตรายเลยนะครับ เอ่อก่อนอื่นนะครับผมก็ต้อง craft ของที่แบบมันจำเป็นเราจะต้องแบบไปสู้ monster ซึ่ง monster ในนั้นผมคิดว่ามันน่าจะโหดนะ ขึ้นมันขึ้นว่าอันตรายขนาดนี้แล้วแหละแต่ว่าผมก็เตรียมตัวแล้วนะครับซึ่ง เอ่อผมก็เนี่ยเตรียมชุดนะฮะ <laughs> ชุดผ้า <laughs> ชุดผ้าน้อยๆนะอันน้อยน่ารักดีเอออะไรประมาณนี้นะ โอเคครับถุงเท้าก่อนนะครับแป๊บนึงแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราไม่ควรลืมเอาไปนะครับก็คือกุญแจสำหรับเปิดกล่องซึ่งในกล่องเราก็อาจจะรู้ว่ามันจะมีแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรวัสดุอุปกรณ์ที่แรนะครับโอเคเก็บไปเลยไปไปเกาะกระดูกกันเลยนะครับตอนนี้ดื่มให้หมดละตอนนี้น่าจะพร้อมละโอเค let's go ฮ่าแหน่พี่มาถึงเกาะกระดูกแล้วนะครับ ปึ๊บนี่ไงมีซอมบี้อะไรอยู่ตรงนี้ด้วยนะซอมบี้จ๋านายจะให้อะไรเราหรือเปล่าป้องเน่งเฮ้ยเราได้เราได้แบบ หมวกที่มันเป็นแบบหมวกเทพแล้วก็ หอกหินนะครับซึ่งตอนนี้ผมมาใช้หอกไม้อยู่ไหนวะ <laughs> อุตส่าห์ครับมาตั้งเยอะเชียวโอเคเดี๋ยวลบทิ้งไปก่อน ลบทิ้งเราได้หอกหินละซึ่งแน่นอนว่า damage มันนะครับมันต้องแบบ สิบถึง ยี่สิบเลยนะครับปกติถ้าเป็นหอกไม้เนี่ย damage จะอยู่แค่แปดเอ้ยไม่ใช่สิบถึงสิบสองนะครับปกติหอกไม้ damage จะอยู่แค่แปดนะครับแล้วก็ หมวกหมวกไหนดูซิ หมวกใกล้จะพังแล้วฮะ <laughs> ป้องกันจากการระเบิดเบาๆครับน้อง <laughs> ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ค่อยได้เจอระเบิดนะช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวใส่ถุงเท้าก่อนละกันนะ ก็รอรอรอมันขาดก่อนดีกว่านะจะได้แบบเป็นการประหยัดเลยนะอีกอันที่สามนะครับก็คือ การเขาเรียกว่าอะไรอะ artifact ในการ craft หอกหินนั่นเองนะฮะโอเควิจัยเสร็จสมบูรณ์นะเราสามารถ craft ได้แล้วไหนดูแซนี่ไงหอกหินเออแล้วก็มีปืนด้วยนะครับแต่ว่าวัสดุอุปกรณ์ของผมเนี่ยยังไม่พร้อมในปูตัวนี้มันไม่มีอะไรนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันต่อเลยนะครับผม อืมโอเคตรงนี้มีปูนะไหนไหนลองกับปูดีว่าปูไก่พันธุ์อ่ะเฮ้ยมันเข้าทีละสิบว่ะ critical อยู่ที่สิบสองครับผมสองทีตายเอาเรื่องนะยอดนะผมว่านะหอกหินเนี่ยจะทำให้แบบผมฟาร์มได้ง่ายขึ้นมากปกติเนี่ยผมใช้หอกไม้มาตลอดเลยนะซึ่งแบบไปนิดเดียวก็ตายตายอะไรอย่างเงี้ยนะเอ้ยตรงนี้จะบอกนะเราจะได้ engram อะไรอันใหม่ไหนมาดูกันปองลางเค เราได้แบบของแบบสุดๆจริงๆว่ะคือตัวเนี้ยเราได้ engram ในการ craft หมวกนะ <laughs> แล้วก็ อ่าเขาเรียกเทปนะครับแล้วก็เทปเชื่อมต่อเนี่ยซึ่ง ผมจะสามารถ craft ของอีกหลายอย่างซึ่งเป็นของระดับดีๆนะครับใช้เทปไอ้พวกนี้แหละผมก็หามานานแล้วนะแล้วดูกล่องตรงนี้นะครับอ๋อ ไม่มีอะไรนะตรงนี้มีซอมบี้นะที่ผมฆ่าไว้ตอนเข้ามานะครับผมโอเคไม่มีอะไรในกองไฟนี้มีอะไรหรือเปล่านะมีปลาหนึ่งตัวนั่นเองก็กล่องนี้ของดีๆเพียงโอ้ดีอยู่ดีอยู่ได้อยู่ได้อยู่แน่นอนว่า <laughs> ผมรู้อยู่แล้วว่ามันต้องใช้แบบที่เปิดผมก็เลยเตรียมที่เปิดมาไว้เยอะๆเพื่อแบบของดีๆอะไรทั้งนั้นนะนะถือว่าดีไหมก็ดีอยู่นะเดี๋ยวกินอันนี้ไปแล้วกันนะครับผม ก็เก็บในส่วนของอันนี้มาแล้วกันไหนนะในเต็นท์น่ะมีอะไรหรือเปล่ามีคนนอนอยู่เลยหรือเปล่า <laughs> โอ้ยได้ไม้ว่ะตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วเอ๊ะตรงนี้คืออะไรเออ อ๋อตรงนี้ต้องใช้เทปมันคืออะไรอะ รวบรวมไอเทมทั้งหมดจึงในการซ่อมแซม มันต้องเป็นที่เชื่อมต่อไปกับอีกจุดแน่นอนเลยนะผมว่านะแต่ว่าตอนนี้ของของผมยังไม่มีนะเดี๋ยวลองไปสำรวจเฮ้ย ข้างล่างตรงนั้นน่ะมีเครื่องบินอยู่ด้วยครับท่านผู้ชม โอ้ my god เดี๋ยวเราจะเดิน ตะล่อมตะล่อมไปแล้วกัน <laughs> อ๋อตรงนี้ตรงนี้อ๋อตรงนี้เป็นหน้าผา โอ้ my god กูต้องใช้ขวานฟันเหรอเนี่ย อ๋อจะขึ้นตรงนี้ได้ไหมนะ ไม่ได้สินะตรงนี้มันไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะโอเคทำไปไม่ได้นะฮะเขาก็ต้องแบบใช้ ที่เฮ้ยนี่มีซอมบี้ระดับโหดแน่นอนเลยผมว่านะไหนดูเซเฮ้ยขวานจะพังขวานจะพังนะเนี่ย อุ้ยไม่ใช่มันมีมันมันไม่ใช่มีศพวูดูครับไม่ใช่ซอมบี้ฮะทำไงดีว่ามันต้องลุมฆ่าเราแน่นอนเลยวะ
ไม่ได้ไปละ
โอ้ my god ศพมันจะเยอะขนาดนี้โอ้ยมันเห็นเราแล้วโอ้โหพระเจ้าจอร์จมันช่วยด้วยพระเจ้าจอร์จก็ช่วยกูไม่ได้อะตีหน่อยดีเอ้ยได้อยู่เราสู้ได้อยู่แต่มันก็ตีเราสิบสองเลยนะใช่ปะไม่ใช่ดีเราตีมันเราเรามันตีเราสี่อะ ไหนดูดิเกราะมันมีอ๋อไม่มีอะไรเลยอีบ้าคือ part ที่แล้วนะฮะอาจจะมีพวกอ่าซอมบี้กับจังไร scrap นะฮะ <laughs> แต่ไอ part นี้มันมีศพอูดูอ่ะอันนั้นนั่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 นโหดโหดโหดจังแลเอามาล่าเฮ้ยทำไมมัน bug วะเอ้ย เรียบร้อยตายไปสิ ตายไปสิเออเออไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะฮะ เฮ้ยตรงนี้มีเครื่องทอผ้าฮะเราได้ engram ใหม่แล้ว ปั๊บ เอาเรื่องเอาเรื่องตายไปซะไอ้ศพที่เน่าเหม็นเฮ้ยในโซดาโซดานี้กินไม่ได้เหรอเก็บก่อนละกัน โอเคกินกินกินนี่เครื่องทอผ้า พี่หาน้องมานานแล้วอ่ะพี่อยากจะทำเสื้อผ้าใส่สักทีอ่ะโอเคได้เศษผ้ามาหนึ่งอันแล้วก็ engram ในการ craft เก็บเลยละกัน <laughs> วิจัยแต่ว่าเราต้องเอาไปวิจัยก่อนนะไม่ใช่แบบเอาไปใช้มั่วซั่วได้นะไม่ใช่นะโอเคใส่นี่ไปก่อนละกันหมวกตรงนี้ก็จะพังแล้วฮะทุกคน เดี๋ยวผมเก็บผ้าไว้นะครับผม ตรงนี้มีกระท่อมอูดูอยู่เต็มเลย โอ้กระท่อมไม้พวกนี้มันน่าจะมีอะไรหรือเปล่านะ ต้องค้นละกันของให้เจอแต่ของดีๆนะครับสาธุสาธุกดเก้าเก้าสาธุครับผม หลุดจากการค้นหาเฉยอ๋อมีหอกไม้ไอ้บ้ามันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ <laughs> หอกไม้แล้วกระท่อมหลังนี้ล่ะมีอะไรหรือเปล่าอุ้ยตรงนี้มีแครอทกินเลยละกันนะฮะตรงนี้เก็บไม่ได้แล้วครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไม้นะเพื่อผมจะเอาใบไม้เอ้ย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 ตัดไม้ดีกว่าจะเอาใบไม้เนี่ย ไปทำเป็น bandage นะฮะมันขาดมากตอนเนี้ยเดี๋ยวขอ bandage สักอันสองอันนะครับผม โอเคเสร็จแล้วเราก็มา craft นะครับผมได้กี่อันเนี่ย ได้เยอะเลย <laughs> ได้มาถึงหกอันเนี่ยในกรองไฟล่ะมีอะไรหรือเปล่าแครอทกินเลยแล้วกันตรงนี้นะครับประตูที่ปิดเราสามารถเข้าไปได้นะแต่ว่าเราขอค้นไอ้พวกแถวๆนี้ก่อนละกันมี bandage อีกแล้วจัดว่าดีจัดว่าเด็ดกันเลยทีเดียวฮะ ค้นหมดยังวะหมดยังหมดแล้วมั้งตรงนี้มีอะไรวะไม่มีแล้ว โอเคต่อไปเราจะเข้าไปในด่านที่สองนะครับผม <laughs> อ๋อ เออไหนดูซิมีศพอูดูอยู่แถวนี้นะอยู่ตรงไหนวะ นี่ไง โอ้โอ้โอ้พวกนายมาเยอะจังเลยเยอะตรงไหนฮะสองคนเอง <laughs> โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคฮะผมก็ได้ทำการจัดการศพ อ่าซุปพวกศพอูดูไว้เยอะแยะเลยนะครับผม <laughs> ไอ้พวกนี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมผมกดอัดแล้วนะฮะแต่ว่ามันเหมือนไฟล์มันเสียนะครับผมแล้วก็แบบมันแจ้งเตือนทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยนะพี่ก็เลยแบบเฮ้ยต้องตัดบางช่วงออกอะเมื่อกี้ช่วงบู๊เลยอะ <laughs> อ๋อโอเคตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะจะทำการตัดต้นไม้เอาใบไม้มาทำเป็นทางด้านของแบนเดจก่อนละกันเพราะว่า เลือดของเราแม่ง เหลือน้อยอะไม่ใช่เหลือน้อยดิบ้าคือแบบลดลงเรื่อยๆเลยอะเพราะว่าหนึ่งอันเนี่ยมันฮิวได้ยี่สิบโอเคตอนนี้เลือดเราหยุดไหลแล้ว <laughs> ดีใจจังวะอุ้ยศพอูดูอีกแล้ว อุ้ย อุ้ยต้องต่อยเอาแล้วล่ะตอนเนี้ย มันตีเราทีละห้าเราก็ตีมันทีละห้าว่ะ <laughs> วัดใจกันไปเลยตรงนี้มีอะไรครับเนี่ยเดินยังไงเนี่ยต้องใช้ผ้านะครับแล้วไม้แล้วก็ไอ้พวกนี้อ๋อเราถึงจะข้ามไปเกาะฝั่งตรงข้ามได้งั้นหรือแต่ว่าตอนนี้ของเรายังไม่พร้อมนะครับเราต้องกลับไปคราฟของที่บ้านนะครับเห็นทีน่าจะเป็น อี พี หน้านะครับเพราะว่าเราน่าจะแบบมีของแล้วก็จะข้ามฝั่งไปดูกันว่ามันมีอะไรกันแน่นะครับข้างบนเฮ้ยเพิ่งสังเกตหมวกของเราปิวไปแล้วเหรอหมวกสามก็ยังปิวอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราตัดไม้ไปไว้ที่บ้านนะฮะเรื่อยๆเลยแล้วกันอืมตอนนั้นน่ะตอนแรกผมมีกระเป๋านะกระเป๋าตรงเนี้ยแต่ว่าแต่ว่าคือผมตายแล้วคือมันเหมือนมันบั๊กกระเป๋าผมก็เลยหายตอนนี้ผมก็คราฟกระเป๋าไม่ได้ครับท่านผู้ชมน่าเศร้านะเออแบบว่าของได้แบบไม่เต็มที่อะอะไรพวกนี้นะนี่ไงเราถ้าเกิดเราเสร็จอันนั้นเราน่าจะแบบเดินไปทางนี้นะผมคิดว่ามันน่าจะแบบมีอะไรพวกนี้นะแถวๆนี้นะ เกาะกระดูกมันก็ ไม่ถือว่าอันตรายมากสักเท่าไหร่หรอกมั้งนะ ใช่ปะ ผมก็คิดว่าชิวๆนะ ในการมาเกาะครั้งนี้ของผมแล้วนะ โอเคครับสำหรับ part นี้นะฮะการเที่ยวเกาะของผมนะฮะก็คงต้องขอจบไว้เป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ part นี้ก็อย่าลืมฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ <laughs> ซึ่งใน part หน้าเนี่ยผมจะมาซ่อมเครื่องทั้งหมดแล้วก็จะข้ามไปดูว่ามันมีอะไรนะครับในฝั่งตรงข้ามนะครับสำหรับ part นี้บ๊ายบาย
ラチャチャラリビラビリンラバリタンリンランレンランドワバラチャチャラリビラビリンラバリタンリンランレンランドワバラチャチャラ。